สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ช่วยลูกด้วย
อันนี้เดินด้วยความรู้สึกนะ
ฮะ
เดิน feel นะที่คิดว่าคือตรงนี้
มา
ไม่ได้เปิดแต่ไม่รู้ไม่ชัวร์
ดูดิ เนี่ยเราฝากชีวิตไว้ที่ใครวะเนี่ยมันดูลึกมากอะพี่ ฮะ
ชี้ไปอย่างเงี้ย
หนูจะร้องไห้แล้วนะ เปลี่ยนเป็น สี่ทุ่มสี่สิบหกอะ ฮัลโหล Good morning รายงานสดจาก กัวลาลัมเปอร์ <laughs> ตอนนี้ประมาณแปดโมง แปดโมงอะแปดโมงตรงอะ ทุกอย่างก็ดูเงียบสงบดี เขามีข้าวผัดด้วยนะ อืม ก็เป็นอาหารเช้าแบบเบรคฟาสต์ทั่วไปแหละ มีสปาเกตตี้ อันนี้น่าจะเป็นแบบ โอ้ไส้กรอก ไป ตามมาโอ้แล้วก็มีไข่ ไข่อ่ะมันสุกอ่ะ ข้าวต้มก็มีนะ <laughs> มีนี่ด้วย ความในใจของคนไทยนะอย่างเราที่อยากจะบอกทุกคนคือ อยากได้พริกน้ำปลา <laughs> คือแบบมันเป็นอาหารรสชาติกลางๆอ่ะ แบบถ้าได้พริกน้ำปลาน่าจะดี เขาเริ่มเปิดให้ทานประมาณ เจ็ดโมงเช้าเราลงมาแปดโมงแล้วแบบบางอย่างก็เริ่มหมดแล้ว แต่ว่าที่เขาเพิ่งเอาผลไม้มาเติม ได้เวลาออกเดินทางแล้ว
เจ็บ
เจ็บหน้าแข้ง เมื่อวานเดินไปร่วมๆสองหมื่นเก้านะผม
วันนี้เริ่มพร้อมกันนะ
เออ
ดูดิจะจับได้ตอนกลับมาโรงแรมอ่ะ
เออ เดี๋ยวมาดูกัน ไม่ใช่อะไรนะ
ถ้าห่างกันแบบห้าพันเก้าอีกนี่ไม่ใช่แล้วเนี่ย
พี่ <laughs> เออ เอาไม่แน่ผมว่าจะไปเดินเล่นแบบไอ้นี่ก็ได้
ไม่ตอนที่คือโรงแรมเสร็จแล้วกลับมานี่ไงเช็คเอามานี่ก็
อ๋อ คือไหน นั่งอันไหน
อันนี้เดินด้วยความรู้สึกนะ
ฮะ
เดิน feel นะที่คิดว่าคือตรง
มา
ไม่ได้เปิดแต่ไม่รู้ไม่ชัวร์
ดูดิ เนี่ยเราฝากชีวิตไว้ที่ใครวะเนี่ย
การท่องเที่ยวมันไม่จำเป็นต้องใช้ อันนี้
อ่า
feel สายใต้
สายใต้ ก็คือเดี๋ยวให้ดูมุมสูงเมื่อกี้แบบมันมองไม่เห็น เออก็จะมีแบบแบบรถเนี่ย คือเป็นท่ารถ
ไปสถานีอะไรนะลืมละ
ลืมแล้วเหมือนกัน ดูว่าเราจะรอดกันไหมเนี่ยวันนี้ เติมแล้วเหรอ
ยี่สิบริงกิต Okay, thank you. You.
เอ่อ top up twenty
Twenty. Okay, thank you.
thank you อ่ะลองดู
ถามเขาก่อนดีกว่า
ไม่มี
มันเป็นสัญลักษณ์เหรียญกษาปณ์ จริงๆใช่เหมือนเราเหมือนเราเคยรู้
อืม อ๋อ เออ เขามีให้ใช้ต้องใช้สิเออ ค่อนข้างจะงงเพราะว่าเขาเปลี่ยนสีแล้วเขาเปลี่ยนชื่อด้วยใช่ไหม โอ้
ถูกปะเนี่ย
ประมาณว่าเขาไม่ได้ เขาไม่ได้แบบเจ้าเดียวผูกขาด
ก็อาจจะไม่อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเพิ่ม
ไหม เออเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลเพิ่มแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์กัน
แต่บัตรใช้ได้ทั้งหมด
คือวันนี้เราจะไปโรงงาน chocolate
คนไทยเรียกเราว่าโรงงาน chocolate แต่โรงงานนี้ไม่ใช่ว่า chocolate museum
chocolate museum
แล้วมันเป็นโรงงานได้ไง
อ๋อไม่ใช่โรงงาน พิพิธภัณฑ์ chocolate
มันน่าจะสถานที่ผลิตแหละมันไม่ได้ใส่
อ๋อนู่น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 ไปทางนู้น เอ็ม อาร์ ที อัมบังปาโอเค เออ เขามีไอ้นี่ด้วย คนพิการ
ใช่ ก็มีทั่วนะถนนฟุตบาทก็มี
อ๋อ เอ้า ออกเหรอ อ๋อออกสิ
เมื่อกี้วิ่งข้างล่างอันนี้วิ่งข้างบนไง
อ่า ใต้ดินแต่ว่าเมื่อกี้ใต้ดินอะเสียงดังมากคาดว่าแบบ ไอ้กระจกมันน่าจะไม่เก็บเสียงอะคือเสียงดังแบบ ปวดหูอะ ในระหว่างที่แบบเราวิ่งไปในอุโมงค์อะ
บันไดเลื่อนสูงมาก
เออบันไดเลื่อนบันไดเลื่อนบ้านเขาสูงทุกที่เลยอะ
ใต้ดินบ้านเราก็สูงนะถ้าเวลาขึ้นข้างบนอะจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนอะ
แบบ ชันมาก เออ อ่า แต่อันเนี้ยรู้สึกจะแบบ ชันเป็นพิเศษ ดูดิข้างหลังว้า น่ากลัวเหมือนกันนะ
ตรงนี้คือไหม
ที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ที่ไหนก่อน
นี่
แล้วนี่ นั่งไป ไม่คุ้นเลย ถูกสายไม่แล้วออกมาแล้วด้วย
เอาใหม่ดิ เอาดูเปิดดูซะ พี่เขาจะพาเราไปไหนคะเนี่ย โอเคสรุปคือเราไม่ได้ลงผิดสถานีเนาะ
ถูก
เรายังมาถูกทางอยู่
เรายังจำได้เราเจอแล้วเราจำได้
ไม่ใช่ไม่ใช่จำได้ในความทรงจำนะ search แล้วจำได้
ใช่เอ้าเราต้องหาข้อมูลไว้ก่อนไงเราเป็นเมืองที่เราไม่เคยไปใช่ไหมล่ะ
เอ อ ก็เอ่อรูทนี้จะใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่า ค่ะก็ มีรถไฟฟ้าเดินรถไฟฟ้าแล้วก็เดิน วันนี้ก็จะน่าจะใช้แบบ สี่ห้า ชั่วโมงสำหรับ เอ่อพิพิธภัณฑ์ chocolate ไม่ใช่ โรงงาน chocolate
จะถึงประมาณบ่ายโมง
เออ เราสามารถใช้บัตรเดิมนะคะแตะได้เลยเพราะว่ามี เติมเงินมาแล้ว โอเค มันดูลึกมากอะพี่ ฮะ
ชี้ไปอย่างเงี้ย
อ้าว อ้าว อันนี้คือเป็นที่ที่เราจะต้องไป
ห้องน้ำเป็นสี่ชั้นปะ หนึ่งชั้นเท่ากับสองชั้นปกติปะความสูงอะ
มั้งไม่รู้ว่ะ
เห็นแล้วก็แบบผงะก่อนอะ
อันนี้สูงกว่าสนามบินอีก
อันนี้แบบเจอมาหลายช็อตแล้วไงสนามบินช็อตแรกคือแบบเห็นแล้วแบบ
อ๋อ เออก็ช็อกได้ <laughs> ช็อกได้เหมือนกันถ้ามองกลับหลัง รายงานสดจาก สถานี อะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าวันนี้นะคะ รถไฟฟ้ามีปัญหา ทำให้วิ่งได้ช้ากว่าปกติ แล้วก็เรานั่งมาเป็นชั่วโมงแล้ว ยังไม่ใกล้กับสถานีที่เราจะไปเลย ก็เลย ลงคิดว่าน่าจะเรียกแกร็บไป แผนของเราจะเป็นยังไงต่อจากนี้ เกิดแต่กับผมทำไมต้องมาเกิดตอนที่ผมมาด้วยเนี่ย ไม่เข้าใจเลย เอาล่ะ อันนี้คือประสบการณ์ใหม่เรียกรถจากแอปที่ชื่อว่า InDrive
เขาจะมาข้างหน้าไหมเขาจะจอดรอเรา ต้องโบกมือให้เขาหน่อยไหมว่าอยู่นี้ ไม่เห็นหรอ เดินไปก็ได้
อืม ในส่วนของรถที่เรานั่งนะคะ ตอนนี้ก็
สนามบินอะ
สบายดี
เค แอล ไอ เอ อะ
ก็ ขั้นตอนการเรียก ก็คือ เรียกแอปจากแอปนะคะ InDrive เขาจะมีราคากลางเด้งขึ้นมา แล้วก็เราสามารถต่อรองกับคนขับได้ ถ้าเราตกลงกันได้ก็ดีนะคะ แล้วก็คนขับก็จะมารับเรา ประมาณนี้นะคะ ซึ่งแบบเป็นแอปที่ค่อนข้างจะแฟร์ ถ้าไม่นับเรื่องที่ รถไฟมัน delay อะ ก็ยังมองว่าการคมนาคมที่นี่แบบ ไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับคนที่มาครั้งแรกๆนะคะ โอเค มาถึงแล้ว beryl's อู้ พี่ปูดูคนเนี่ย คนเยอะนั่นเนี่ย มีแต่เด็ก ทำไมมีแต่เด็ก
ก็จริง
เหมือนแบบ
ไม่ถ่ายแล้วลูกไปดูเขา
ชาลี
ไปหาอะไรกินก่อนตอนนี้ไม่ถ่ายแล้ว
ชาลีกับโรงงาน chocolate อะไรประมาณนั้นปะนี่คาเฟ่ปะ คนเยอะมาก
ไม่เห็นคนมันจะเยอะอย่างนี้เลยอ่ะ
ก็วันนี้มันวันอะไรครับเนี่ย
ไหน เบสสมัยเบส
นี่คือสิ่งที่เราสองคนได้จาก chocolate museum คือต้องแบบต้องบอกก่อนว่าวันนี้พอดีคนมันเยอะมากๆเราเลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศข้างในมาให้ดูนะคะแบบ เหมือนแบบเด็กมาทัศนศึกษาแล้วไม่ใช่โรงเรียนเดียวอ่ะแบบเยอะมาก เราก็เลย ไม่ได้ถ่ายทุกคนดูดูด้วยตาเปล่าเอางี้แล้วกันแล้วใครอยากมาดูก็มาด้วยตาตัวเองเลย เราไม่เอา ตอนนี้เราก็อยู่หน้าโรงแรมนะคะ ตอนนี้จะได้ใช้ชีวิต คนเดียว เกือบหลับแต่กลับมาได้ ไม่ใช่เกือบ หลับไปแล้ว <laughs> เพราะว่า ไม่สบายตัวร้อนแบบรู้สึกเลย น็อกไปเลย กินยาแล้วก็หลับไป แล้วก็ตอนนี้ตื่นขึ้นมา ประมาณ สองทุ่มกว่า สองทุ่มนิดๆ เราจะใช้เวลา ประมาณหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ สำรวจ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราคงไม่ได้ไปไหนแล้วแหละ เพราะว่าเราเตรียมตัวกลับ ประเทศไทยนะคะ วิธีดูก็ง่ายมากเลย เราจะอยู่ที่นี่ เราจะไปที่นี่ บูกิตบินตังนะคะ ก็ไป แพลตฟอร์มที่หนึ่ง สองไป ความเซ็กซี่ของรถไฟฟ้าที่นี่คือมีขบวนผู้หญิงชอบมาก เพราะเราจะไม่รู้สึกแบบว่า awkward ใช่ไหม เวลาที่แบบเราต้องขึ้นรถไฟฟ้าแบบเวลาคนเยอะๆ โคตรเท่ คนเยอะมาก คนเยอะมากๆ ไม่ได้ตั้งใจ จะมาแต่ว่ามีของที่จะต้องซื้อ ก็เลยแวะมา ได้ ลายแทงมาจากพี่ อ๋อ อยู่คนเดียวเพราะว่าพี่หนีไปดูคอนเสิร์ตแจ็คสัน แจ็คสันหวัง อ่า คุณแจ็คสันหวังนะคะได้พากพี่เราไป เขาดูเป็นแหล่งท่องเที่ยวแฮะ แล้วก็มีแบบ พวกเคาน์เตอร์แบรนด์เยอะมาก คือมาโดยที่ไม่รู้อะไรเลย ใช่ไหมล่ะ ทางเดินเขา แบบดูดีนะ ในที่สุดก็ได้มา ไม่รู้สิ รู้สึก มันจะเก่ากว่าห้างอื่นหน่อย ดูสิ เจอใครด้วย เจอมินนี่ด้วย อืม เขาว่ากันว่าที่นี่ ไม่ใช่ใครว่า พี่เนี่ยแหละบอกว่า ที่นี่เขาจะขายแบบเครื่องสำอางถูก เราก็เลย มาดู แต่เราไม่ได้มาซื้อเครื่องสำอาง มีต้าเหนิงด้วย ต้าเหนิงก็อยู่ที่นี่กับเราด้วย
Dia tolak empat ringgit enam puluh sen lah. Satu, tiga, tiga lima. Malam. Halo. Ada nama
Hello. Uh, can I pay with this? Um,
Uh, M X?
ah, no, no, no. It's uh, MasterCard.
Uh, credit card? Mastercard? Alright. Thank you so much.
Okay. Thank you.
Alright, have a great day.
เขาจะปิดร้านแล้ว นาทีสุดท้ายจริงๆ แต่อุ๊ยชาตามือ จริงๆ อยากกินทาโก้เบลอะ แต่ว่าอิ่มแล้ว กินของที่ซื้อจาก ตลาดนะคะมา พอตอนกินก็รู้สึกว่าเออยังยังอร่อยอยู่แบบ บอกเขาว่าเอา spicy ใช่ไหม เขาถามว่า where you from ก็บอกว่ามาจากไทยแลนด์ เหมือนเขาจะเดาได้ว่าเรามาจากไทยแลนด์ ห้างปิดแล้วนะเนี่ย อืม เพราะว่าตอนนี้ก็คือสี่ทุ่ม Oh, finally I found Starbucks, but it's too late. I think it's closed. It's closing. ปิดแล้วแน่เลย <laughs> อยากรู้อะ อยากแบบได้รับการแก้แค้น แต่ก็ดูเหมือนยังไม่ปิดนะ Oh my god ทำด้วย โอ้ สองอันเลย ลองดูแล้วกัน ปิดแล้วก็ไม่ต้องกิน แคชเชียร์ตรงนู้น Hot chocolate,
Chocolate.
yeah, and hot latte,
Hot latte.
yeah, hot latte and hot chocolate,
Hot chocolate and hot latte, right?
yeah. Can is it tap
Yeah, just
here? ยี่สิบสองริงกิต เท่ากับประมาณแก้วละแปดสิบบาท ถูกจริง ได้เวลากลับหอ ไม่ใช่ กลับที่พักกันแล้ว ขอเช็คก่อนนะ เราควรเชื่อแมปใช่ไหม เดินเก้านาทีไปขึ้นรถเมล์ มารถไฟฟ้ากับรถเมล์ก็ได้ไม่เป็นไร เขาบอกว่ามันใช้เวลาแค่สิบเก้านาที นั่งรถเมล์สายห้าเก้าศูนย์ ว้าว ตอนนี้แม้ว่าหลายห้างเนี่ยจะปิดแล้วเนี่ย แต่ว่าถนนแล้วก็ตึกก็ยังดูคนเยอะอยู่ดี ซึ่งเราสามารถเดินได้ ก็กำลังจะข้ามไปอีกฝั่งนึง แล้วก็ต้องเดินย้อนไปหน่อย เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นตึกไม่มีป้ายรถเมล์ ป้ายรถเมล์จะอยู่ ต้องเดินย้อนกลับไปค่อนข้างไกลนะคะ เหมือนมันเป็นทางทะลุห้างมา เหมือน เอ่อ เอ็ม บี เค อะ ทางเชื่อม แล้วก็ทะลุมา แต่ว่าในห้างเขาปิดแล้ว แต่เขาก็ยังเปิดให้คนเดินได้อยู่ ซึ่งก็โอเคนะ เดินไป ต้องเดินไปจนกว่าจะเจอป้ายรถเมล์ แล้วก็นั่งรถเมล์กลับ คือมันต้องเดินไกลเพราะว่ามันเป็นอุโมงค์ รถเมล์ที่เราจะนั่งมันน่าจะลงอุโมงค์อ่ะ มันก็เลยต้องเดินย้อนอุโมงค์ไป ไกลหน่อย นี่ข้างหน้าเป็นอุโมงค์ ต้องเดินย้อนไปนู่นไกลๆ อืม เดี๋ยวเจอกันป้ายรถเมล์เลยแล้วกัน เอาล่ะ เราให้ข้อมูลผิด รถไม่ได้จะลงจากอุโมงค์ แต่รถมันอยู่ฝั่งนู้น โอ้ my god เอ๊ะ เราน่าจะใช้ทางเชื่อมได้นะ ทุกคน รถที่เราจะมานั่งมันไปแล้ว <laughs> มันไปนู่นแล้ว <laughs> ไปไกลซะด้วย เรายังเดินไม่ถึงป้ายรถเมล์เลยเนี่ยทุกคน รถเขาจะเข้าป้ายให้เราไหม มันรถติดอะ หวังว่าจะทัน ตอนนี้รถเริ่มน้อยแล้ว จากเมื่อกี้ที่รถติด แต่ว่าพระเอกของเราก็ยังไม่มา เมื่อกี้ใน Google บอกว่าจะถึงตอนสี่ทุ่มสี่สิบห้า แต่ว่ายังไม่มาเลย หนูจะร้องไห้แล้วนะ เปลี่ยนเป็นสี่ทุ่มสี่สิบหกอะยังไม่มีวี่แววเลยอ่ะร้องไห้ได้ไหม นาวเหรอเขาบอกว่านาว นาวไหนล่ะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่รถที่เราจะนั่ง มันเป็นสี่ร้อยอ่ะ ร้อน ตอนนี้ได้ขึ้นรถเมล์แล้ว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก เมื่อกี้ก็งงฝั่งอยู่ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆอ่ะ เราเดินไปถูกฝั่งแล้ว แล้วแบบ map เหมือนมันไม่รีอ่ะ มันต้องแบบ reset map อยู่ตลอดเวลา แต่ก็ยังดี ไม่มีคนเลย <laughs> โอเค กลับมาที่เดิมเลย ว้า finally คิดว่าจะกลับถึงก่อนห้าทุ่ม แต่ว่ามันรถรอรถนานไปหน่อย คือต้องใช้สติมากๆ โรงแรมเราอยู่นี่เอง ใกล้มาก ก็คือท่ารถอยู่ตรงนี้ แล้วโรงแรมเราอยู่นี่ ซึ่งต้องยกเครดิตให้คนจองอะค่ะ เขาเคยมาก่อน ไม่หลงฮะ ถือว่าทำได้ดี เก่งมาก เราควรภูมิใจอะไรเล็กๆแบบนี้นะ เข้าโรงแรมก็ต้องสแกนป่วยมาก ป่วยสุดๆ แล้วมาซื้อ งงไหมล่ะ อยู่บนรถไฟดีๆ ทำไมมาตกที่เดิม ไม่เป็นไร ทุกคนมีพระ ความสร้างเรื่องของเราคือ ต้องไปที่ Terminal ทู แต่เราดันลง Terminal วัน
One eternity later.
ในที่สุดก็มาถึงนะคะ เมื่อกี้เราขึ้นรถตอนประมาณเก้าโมงสิบ ตอนนี้เก้าโมงห้าสิบห้า นานมาก เพราะว่ารถติด แต่เราก็มาถึงแล้วเนาะ ดีเราเผื่อเวลาเยอะมาก เพราะเราไม่อยากมารีบๆ Final Call อะไรเงี้ย สรุปก็คือวันสุดท้ายในมาเลก็ไม่ได้ใช้ <laughs> กินยาไปแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้สึกดีขึ้นเลย เมื่อยปวดเมื่อยตัว มันจะเป็นไข้หวัด ต้องเดินไปไหนเนี่ยไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ช่วยลูกด้วย ไอ้รถที่เรานั่งตอนแรกอ่ะ มันพาเรากลับไปที่ Terminal หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแบบเป็นความรู้สึกที่มาก เดี๋ยวหาทางไปก่อนนะ